สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวค่ะ เป็นบริเวณกลางเต็นท์นะคะ ใกล้เคียงกับ บริเวณกลางเต็นท์นะคะ ก็จะมีลานทุ่งกระเจียวค่ะ นี่นะคะคือ ต้นดอกกระเจียวค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เสียงธรรมชาตินะคะ มีต้นสนค่ะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะ มีบริเวณ ให้กางเต็นท์ค่ะ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ โอบล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นสนค่ะ ค่าบริการเข้าอุทยานนะคะ ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาทค่ะ เด็ก ยี่สิบ นะคะ ผู้สูงอายุเข้าฟรีค่ะ ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ชมบรรยากาศสวยงามไปพร้อมๆกันค่ะ สายลมเย็นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อุณหภูมินะคะอยู่ที่ สามสิบ องศาค่ะ แต่ความรู้สึกนะคะ สัมผัสได้ถึงความสดชื่นนะคะ ไม่มีควันรถนะคะ ไม่มีมลพิษใดๆเลยค่ะ มีแต่เสียงธรรมชาตินะคะ ออกซิเจนค่ะ สูดลมหายใจนะคะ รับออกซิเจนเข้าเต็มปอดเลยค่ะ เหมาะสำหรับการมากางเต็นท์นะคะ พักผ่อนค่ะ เพิ่มพลังนะคะ ให้ ทุกๆวันนะคะ สดใสค่ะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่สวยงามนะคะ อุทยาน แห่งชาติน้ำหนาวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ